เย้ ทำเหมือนไปเมืองนอกกระโดดไหม
อย่าอย่าอย่ากระโดด
แกล้งเฉยๆหรอกไม่มีใครกล้าหรอก ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่กับนาพ่อเฒ่าฟาร์มสเตย์ at ปัตตานีครับ มานอนพักอยู่ที่นี่คืนหนึ่งแล้วแล้วก็เขามีบรรยากาศสวยงามเดี๋ยวเราจะไปชมข้างในอันนี้รู้จักเจ้าของก่อนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำชื่อหน่อยอันนี้
ค่ะ ชื่อกาจินะคะ
กะจิ
กาจิค่ะ
กะจินะครับที่นี่ที่นี่เปิดมานานยังครับเนี่ย
อันนี้เปิดมาประมาณสามเดือนกว่าค่ะเพิ่งเพิ่งเปิดอะค่ะสามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าแต่ว่ากว่าจะเริ่มเปิดได้นี่ก็ลงทุนทำพัฒนาพื้นที่มานานแล้วมั้งครับ
ค่ะ ก็ประมาณปีกว่าค่ะ กว่ากว่าจะได้เปิด
กว่าจะพัฒนาพื้นที่
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้ก็ก็ก็จะลืมอย่างอื่นนี่คือเบอร์โทรที่จะติดต่อใช่ไหมครับ
เดี๋ยว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนี่คือเบอร์โทรที่จะติดต่อ
นี่นะเอามาถ่ายหน่อยครับ นี่เบอร์โทรที่จะติดต่อนะครับนี่นี่นะครับ พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่ครับเนี่ย
อ่า ประมาณสองไร่ค่ะ
ประมาณสองไร่เดิมเดิมมันเป็นอะไรอยู่มันเป็นคล้ายๆเป็นทุ่งนาเดิมๆนะครับ
สองไร่ ก็เป็นทุ่งนาค่ะ ทุ่งนาแบบ ใช่เดิมๆเลยค่ะ แล้วก็มาถม
มาถมอ่าทีนี้เราจะเดินชม
มาถมมาถมสามสามสามชั้นเลยอะค่ะ คือดินแล้วก็หินแล้วก็ทับด้วยดินอีกทีหนึ่งอะค่ะ
โอ้ ถม
ไม่งั้นพื้นมันจะ
เราจะเดินมุมนี้ดีไหมครับเพราะว่าบรรยากาศจะสวยๆ
ไม่ไม่แข็ง
อ้าว
เช้าเช้า
ลุงกลมลุงกลมพาเจ้าของเดินชม
<laughs>
ต้องให้เจ้าของเดิน
เช้าเช้าใบไม้ปลิวอะค่ะนั่นนะคะ
อ้าวพาเดินชมในนี้กิจกรรม
เพราะว่าเมื่อเพราะว่าเมื่อวานเมื่อตอนเย็นฝนตกเมื่อ
อ๋ออ่าครับพื้นที่อย่างนี้นะครับถ้าเรามีไม้ไผ่เข้าไปร่วมด้วยนะครับมันจะแลดูซอฟต์แลดูนุ่มนวลหน้าที่จะเขาเรียกว่าคนที่เชิงอนุรักษ์ก็ชอบนะครับคนแก่ๆอย่างลุงอ่ะชอบถ้าเป็นไม้ไผ่อะไรเนี่ยมันแลนุ่มนวลอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูเราเดินดู
ใช่ค่ะใช่ <laughs> ค่ะค่ะ
อ่ะจริงๆก็ไม่ได้เน้นคนแก่นะคนหนุ่มสาวก็มาได้
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะว่าอ๋อที่นี้
เด็กยัง
อ่า
เด็กยันผู้เฒ่าเลยอะค่ะ มาได้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะคนแก่ๆเท่านั้นไม่ใช่นะคือได้นี่ดูดิเขามีอาคารไม้ไผ่สำหรับให้ลูกค้ามานั่งชิลๆนั่ง
อ๋อทำไม
นั่งกินอาหารอะไรก็ได้ นะครับนี่คือ
ไม่ได้อะ
อันนี้นี่มีอาคารไม้ไผ่นี่เราซื้อมาจากไหนครับนี่
ค่ะ ไม้ไผ่นี่ซื้อ ซื้อจากปัตตานีนี่เองค่ะ
เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แพงไหมอยากอยากรู้ว่าที่นี่ราคาโดยประมาณหนึ่งหลังนี่สามพันหนึ่งพันห้าหรือเท่าโดยประมาณ
ก็ ถ้าถ้าถ้าตัวนี้ถ้าตัวนี้เราเรารับซื้อมาตัวที่ว่าสำเร็จแล้วอะค่ะ
อ่า
แต่แต่ก็คือว่าเขาเขาเขาก่อสร้างแล้วก็มามามาติดตั้งตรงนี้
อ่าติดตั้งพร้อม
ตกค่ะ คืออันนี้คือไอ้หลังละตกประมาณหกพันห้าค่ะ
หลังละ โอ้ หกพันห้านะครับนี่มาดูครับนี่เขาใช้ใบอะไรเขาเรียกสีเหรงไหม
นี่หกพันห้าค่ะ อ่าใช่ค่ะใช่ใบขี้เหล็กนะคะ
อ่าเราพอเรียนรู้หน่อยว่าใช้ใบสีเหรงก็เป็นความงามนะครับนี่
ค่ะ
นะครับอ้าวมีมีหลายหลายเขาเรียกหลายหลังเนาะ
ค่ะมี
หนึ่งสองสามสี่แล้วก็มีหลังพวกที่เป็น
มีมีหลายหลังค่ะ ใช
ตรงนู้นด้วยอ้าวเราเดินชมครับ
่ใช่
นาพ่อเท่า นาพ่อเท่า
ข้าวฟาร์มสเตย์เมื่อค่ะนาพ่อเท่าเลยใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเราไปเดินชมกันครับโอ้มีน้ำพุมีอะไรพร้อมเดี๋ยวเขาจะมีการทำนา
ค่ะ มีปลาด้วยนะคะมีปลานะปลาโตๆเลยค่ะ
ฮะ ปลาเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้นี่เล่นน้ำได้หรือไงครับ
อันนี้ถ้าคือเล่นน้ำได้อะค่ะแต่แต่
แต่ต้องใส่ชูชีพ
ใช่จะมีชูชีพไม่เช่า
สำหรับเด็กหรือว่าหนุ่มสาววัยรุ่นที่ชอบเล่นน้ำชอบผจญภัยมีมีใส่ชูชีพก่อนเล่นได้
เด็กค่ะหนุ่มสาวก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะมีพายเรือด้วย
มีพายเรือด้วยนะครับน้ำนี่ลึกประมาณ
ใช่
สองสาม เมตรได้ไหมเนี่ย
สองเมตรค่ะสองเมตร
สองเมตรอ่าจริงๆก็ชวนจะมีชูชีพแต่เขามีชูชีพอยู่แล้วบังคับอยู่แล้วเขาเรียกบังคับอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ ใช่
อ่ามาลุงอยากทำหน่อยไหมมา ไม่ได้ไม่ได้
เออเรียนแบบหน่อยเรียนแบบ
ป้าเขาบอกเออฮือฮือ
จะมีเขาเขาลงเดี๋ยวจะลงอันนี้ปลูกนาทำนาแล้ว
ช่วงไหนเอ่ยหรือว่านี่เริ่มแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่เริ่มแล้วค่ะรอสักนิดนึงอ่าเดี๋ยว
อ่าเห็นแล้วครับนกกำลังห่างๆนั่น
ลงต้นกล้าค่ะ
แสดงว่าอีกสักประมาณ
ค่ะสองเดือนจะสวย
สองเดือนนะจะสวยกว่านี้นะอ่าเดินชมไปครับไปมุมโน้น พื้นที่สองไร่เองนะ
สองไร่เองค่ะสองไร่
เออก็สวยก็เป็นลักษณะฟาร์มสเตย์โฮมสเตย์ แล้วไม้อย่างนี้นี่อ่าเป็นยังไงครับนี่ไม้จากแหล่งไหนมาครับเนี่ย
ค่ะ อันนี้ก็ไม้ซื้อมาจากในในในตัวเมืองปัตตานีเหมือนกันนะคะที่ปัตตานีเหมือนกัน
อ๋อเรามานี่เหมาเหมาทำหรือว่ายังไงครับนี่
อันนี้คือเราเราซื้อมามันคือว่ามัดหนึ่งราคาเจ็ดสิบบาทอะค่ะสิบลำเจ็ดสิบบาท
สิบลำเจ็ดสิบบาทแล้วเราให้ช่างเราทำเองหรือว่าเขามาทำให้เลย
ค่ะ แล้วลำ ใช่ใช่ไม่ไม่ช่างเราทำค่ะคือลำคือลำหนึ่งอะเราตัดได้สามท่อน
อ๋อ หนึ่งลำได้สามท่อน
ใช่ค่ะ
หนึ่งลำเมื่อกี้เอ่อเท่ากับเจ็ดบาทสิ
เอ่อเจ็ดบาทค่ะ
ได้สามท่อน
ได้สามท่อนบางบางต้น้ก็สองท่อน
โอ นี่ก็ไม่ถือว่าแพงแต่ว่าใช้ใช้ประมาณกี่มัดนี่หมดนี่นี่เยอะแล้วนี่
เยอะค่ะเยอะ
โอ้สวยสวย
เยอะเยอะมากดูอย่างนี้แต่ก็ใช้เยอะมากค่ะ
แต่ว่าถือว่าสวยครับเพราะมีแบบนี้มันจะนุ่มนวลอย่างที่ว่านะ
ค่ะค่ะ
อ่าโอเคเอาเดินชม
ลำใหญ่ๆแบบนี้เอ่อ เจ็ดสิบบาทอะค่ะเจ็ดสิบกับแปดสิบอะค่ะมีสองราคา
น่าจะเป็นไผ่ผากไหม นะ
อืม
เราดูน่าจะเป็นไผ่ผาก
อืม
เราดูลักษณะพันธุ์พันธุ์นะครับอ่ามาดูครับ อันนี้จุดเช็คอินถ่ายรูป มาถ่ายรูปทุ่งนา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่อ่ะเดี๋ยวอยู่กับพี่เขาหน่อยสักครู่ค่ะ
อ่า
โอเค นาพ่อเท่านะคะยินดีต้อนรับค่ะ
เย้ เย้เดี๋ยวต่อไปจะสวยมาก
เนี่ย ใช่จะสวยมากถ้านาขึ้นสูงแล้วจะสวยมากอะค่ะถ้าต้นกล้าอ่าปลูกนา
อ่าเดี๋ยวจะสวยมากอีกสองเดือนแต่ตอนนี้ก็มาดูได้ครับเพราะว่าเราก็จะได้เห็นการเจริญเติบโตของกิจกรรมต่างๆนะครับ
ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะลงต้นกล้าค่ะตอนนี้คือยังยังไม่ลงเพราะว่าน้ำน้ำยังเต็มอยู่
อ่านี่ครับ โอ้สวยงามแล้วอันนี้มีการปีนได้ด้วยเหรอ
ระวังตก
อ่าคนแก่ๆอย่างลุงก็ต้องระวังเอาหน่อย
แต่ก็คือแข็งแรงนะคะแล้วเอ่อคือว่าขึ้นได้ค่ะแข็งแรง
ระวังมันลื่น แต่ว่าอาคารนี้แข็งแรงนะครับไม่ครับอ้าว
ค่ะน้ำหนักร้อยกว่าโลยังขึ้นได้เลยค่ะ สองร้อยสบายสบายเลย
เย้ เดี๋ยวก่อนนะลุงเอาแค่นี้พอว่าลุงตัวไม่ใช่กลัวความสูงอ่ะ
ค่ะ
เย้ ทำเหมือนไปเมืองนอกกระโดดไหม
อย่าอย่าอย่ากระโดด
อ่าแกล้งเฉยๆหรอกไม่มีใครกล้าหรอก
เดี๋ยวต้องเรียกหนึ่งเดี๋ยวต้องเรียกหนึ่งหกหกเก้า
แกล้งแกล้งคนโน้น เดี๋ยวแกล้งคนถ่าย
อ่ะระวังระวังคนถ่ายระวังถอยถอยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลงสะพานค่ะ
<laughs> นี่ดูดิเขามีอ่าเราเดินตรงนี้ต่อจ้ะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นมุมที่ชิงช้า
อ่านี่มุมชิงช้า
โอ้นี่มีกิจกรรมถามว่าไอเดียนี้มาจากคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายครับเนี่ยเลือกไอเดียพวกนี้หรือช่วยกันแล้วแหละ
อันนี้คือ ช่วยช่วยกันนะคะ
ไอเดียดีนะนี่
ทำโดยที่ว่าไม่มีการวางแผนนะคะคือทำเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ้าวมันก็เป็นความ เป็นความรักความรู้สึกที่เรา
ออกไอเดียทีละนิดทีละนิดเรื่อยๆค่ะ
อ่า
อาจุดนี้เป็นจุดเปนั่งในเป
นี่เขาเรียกว่าของเล่นของเล่นนะแต่ไม่เล่นนะเอาจริงนั่นแหละ <laughs> ดูครับไม่มี
<laughs> ทำเรื่อยๆอะค่ะเรื่อยๆแล้วก็ผุดไอเดียก็ผุดมาเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดอะค่ะ
เออ หลังหลังนี้หลังนี้ถามหลังนี้ก่อน หลังนี้แพงไหม
นี่ปะหลังนี้แปดพันห้าค่ะหลังนี้
น่าจะแพงกว่าไหม หลังนี้แปดพันห้าแหล่งซื้อก็คือปัตตานีนี่แหละ
ค่ะ อันนี้อันนี้ไม่ค่ะอันนี้เป็นสงขลาค่ะสงขลา
อ๋อมาจากสงขลานะ
มาจากสงขลาค่ะคือเราสั่งสั่งทำเขาก็ทำแล้วก็มาส่ง
อ่า อาเจ็ดตัว
เพราะว่าเราเราจะบอกว่าขนาดไหนที่เราต้องการความกว้างความยาวขนาดไหนอะไรยังไงคือเราออกแบบ แล้วก็เขาทำออกมาให้เรา
อ่า ทางระหว่างหาดใหญ่กับสงขลานะผมเห็นมีกลุ่มหนึ่งทำ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
กลุ่มนั้นนะ
ใช่กลุ่มนั้นแหละค่ะ
อ่านี่ครับ อาคารนี้บอกราคาไปแล้วแปดพันห้า
ค่ะ อันนี้แปดพันห้าแล้วก็หลังเล็กโน้หกพันห้า
แปดพันห้า หกพันห้าแล้วอันนี้ครับ
แต่ถ้าโซนนี้เขาขายกันสำเร็จแล้วนั้น พี่จีว่าน่าจะเป็นคนละไผ่กันไม่ไผ่กัน
อาคารนี้ครับ ถามอาคารนี้หน่อยอาคารนี้ใหญ่มาก
คือเขาจะขายอยู่ที่ประมาณสี่พันห้าห้าพันห้าแต่ของพี่นี่หกพันห้า
อ้าวลองดูอันนี้หน่อยครับเราสอบถามหน่อย
หลัง หลังนี้
อย่างนี้เท่าไหร่ครับอาคารนี้ใหญ่มาก
หลังนี้อาคารนี้เอ่อเพิ่งทำมาประมาณสองสามไอสามสี่เดือนนะคะ
อ่า
อันนี้หลังนี้ตกประมาณ เอ่อ
สองหมื่นเกินไหม
เกินค่ะเกิน เอ๊ะหลังนี้สองหมื่นแปดหรือว่าสามหมื่นห้าประมาณเนี้ยค่ะสองหมื่นแปด
อ่ะค่อยๆจำแต่ไม่รู้ว่าประมาณนี้นะ
ประมาณสองหมื่นแปดแล้วสามหมื่นห้าเนี่ยค่ะสองราคานี่แหละ
อ่าโอเคโอเค
เพราะว่าไม่ได้จดไม่ได้จดไว้
อ่าแต่ว่าคร่าวๆคือราคานี้อาคารนี้ใหญ่นะครับนี่
ใช่ค่ะใช่รู้สึกว่าจะเป็นสองหมื่นแปดอะค่ะ
อ่าโดยประมาณสองหมื่นแปดนะครับ
เพราะว่าเราทำในน้ำนี่
มาประกอบ
เราเราทำในน้ำแพในน้ำนี่เจ็ดพัน
อ๋ออันนู้นแปลในน้ำเจ็ดพันอันนั้นเป็น
<laughs>
อ่า
อ่าเจ็ดพันค่ะเจ็ดพัน
เจ็ดพัน เจ็ดพันนะอันนี้สองหมื่นแปดครับ
อันนี้สองหมื่นแปดใช่ค่ะเออสองหมื่นแปดเพราะว่าตกอยู่สามพันห้าสองอย่างสามหมื่นห้าสองอย่าง
อ่าเราก็จะให้คนที่ ครับเราอยากให้คนที่อยากจะมีโอกาสจากไผ่สมมติเราใช้ฝีมือสักนิดสักหน่อยนึง
ค่ะ
นะก็สามารถที่จริงๆเป็นลุงนี่ใช้ฝีมือมากเพราะว่าเพราะว่าของลุงก็ต้องมาเรียนใหม่เลยอ่ะครับ
อ่า <laughs> อันนี้คือเอาไว้เฉพาะ เอ่อแต่ก็คือว่าเขาเขาเขามาเลี้ยงเลี้ยงงานเลี้ยง
อืม
สังสรรค์แบบจัดงานเลี้ยงวันเกิดอะไรเงี้ยค่ะจัดปาร์ตี้
อ่ะ เมื่อกี้ยังไม่ได้เจาะใจถามมันยังไม่ได้เจาะใจถามทำไมไม่เอาอาคารเมทัลชีทให้หมดเลยทำไมมาใช้อย่างนี้มีความคิดอย่างไร
รุ่นเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ นะ คือที่แรกไอเดียเราที่แรกอะค่ะคือไอเดียเราคือต้องการเป็นไม้ไผ่หมดเลยอะค่ะคือ
อ่า อ๋อ
คือต้องการแบบ ทุ่งนาธรรมชาติคือจะใช้ไม้ไผ่หมดเลยคือที่จริงอาคารเนี่ย
ทำไม้ไผ่หมดเลย อ่า
ที่ไอ
ที่เป็นอาคารเมทัลชีททั้งหลายเนี่ยนะ
อ่าลานต้นไม้ต้นไม้อะค่ะ
อ่าอ่า
คือเมื่อก่อนอะเราสร้างใหม่ๆจะเป็นไม้ไผ่
อ่าอ่า
อ่าแล้วก็ไปไปมามาคือ
เราก็ปรับ
หลักหลักใช่หลักกิโลยักษ์อะที่จริงคือเราจะทำเป็น ห้องร้านกาแฟสดอะค่ะแต่ก็คือว่าไปไปมามาแล้ว
อ่าอ่า ปรับปรับความคิดหน่อย
<laughs> ใช่มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็เลยว่าเออ
อ่า
คือถ้ากาแฟสดโซนนี้คือจะจะไม่ค่อยมีลูกค้า เท่าไหร่แล้วก็เลยเออมา
อ่า
มาทำเป็นห้องพักดีกว่าคือไม่ต้องไปทำไม่ต้องภาระอะไร
มากมาย
มากมาย
อ่า
ค่ะ
ไปไปเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างบนกันหน่อยเขาเรียกว่า
ค่ะแล้วก็
top view
เป็น ก็แปลงเป็นห้องพักแล้วก็บนบนต้นไม้ที่จริงก็
อ่า ที่นี้มีห้องพักกี่ห้องครับ
หกห้องค่ะ
หกห้องราคาต่างกันไหมราคาสมมติเรามาพักหนึ่งคืนเนี่ย
คือราคา ค่ะคือชั้นล่างอ่ะชั้นล่างคือเราจะทำหกร้อยห้าสิบอะค่ะ
อ่า
แล้วก็ข้างบนเจ็ดร้อยห้าสิบ
สองหลังนี้นะครับแล้วหลังนี้ล่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็หลังนี้จะเป็นแปดร้อยห้าค่ะหลังนี้
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าค่ะแปดร้อยห้าสิบ
อ่าโอเค อ้าวเราไปดูข้างบนกันหน่อย
ค่ะแล้วก็ข้างในก็จะมีครบเลยนะคะทีวีแอร์น้ำอุ่นตู้เย็น ไวไฟ
อ่า ใครมารีบมาตอนนี้เพราะว่านี่เปิดใหม่ยังยังใหม่ๆอยู่
ยังใหม่ๆอยู่อะ
อ่าเชิญครับพาขึ้นไปหน่อย อ้าวมามามา
เชิญเลยค่ะ แดดเริ่มแดดเริ่มออกแล้ว
แดดเริ่มออกเสียวสวยสิเวลาเราเห็นภาพมันก็จะสวยนี่
นี่ค่ะ
อ่านี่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 
ค่ะ
หาดใหญ่หลักกิโลยักษ์
ห้องนี้ ห้องนี้
ถ้าไปปัตตานียี่สิบสามโล
อ่า
ไปหาดใหญ่เก้าสิบเก้าโล
ใช่ค่ะฝั่งนู้นเป็น
อ่า มุ่งหน้าไปนี่ไปเบตงนะครับร้อยเจ็ดสิบเอ็ดโล
ใช่ไปเบตงร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลค่ะ
หนึ่งเจ็ดหนึ่งไปเบตงครับไปมุ่งนี้
อ่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งไปเบตงค่ะ
หน้านี้เลยดูดีรถผ่านนะครับนี่
หน้าถนนใหญ่เลย
หน้าถนนใหญ่นะครับ อ่าอันนี้เป็นขี้เหล็ก
นี่ฝนโปรยๆ
ขี้เหล็ก
ใช่ค่ะใช่ขี้เหล็กค่ะดอกขี้เหล็ก
ขี้เหล็กอ่า อ้าว โอเคนะครับนี่ก็เรามาเขาเรียกว่ามานอนแล้วหนึ่งคืนก็เห็นบรรยากาศธรรมชาติเขาเรียกรีวิวใช่ไหมสมัยนี้เขาเรียกรีวิวนะฝากหน่อยฝากเขาเรียกว่าโฆษณาแนะนำที่นี่หน่อย
ค่ะ นาพ่อเฒ่านะคะยินดีต้อนรับค่ะ คือเปิดบริการมาสามเดือนกว่าแล้วอะค่ะ คือลูกค้าท่านใดสนใจอยากมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ เชิญมาณพ่อเฒ่าได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี
มีไลน์
ใช่
มีเบอร์ไลน์ไลน์ว่ายังไง
มีไลน์มีเบอร์ เบอร์โทรนะคะ เบอร์โทร add ไลน์มาได้เลยนะคะ ศูนย์แปดแปด เจ็ดแปดสี่ ห้าเก้าเจ็ดสาม ค่ะ
พอมันมีไลน์ขึ้นมันจะชื่ออะไรครับ
เอ่อ ชื่อ เอ่อ นาพ่อเฒ่าเลยอะค่ะ
อ๋อ
นาพ่อเฒ่า เฟซก็คือเฟซนาพ่อเฒ่า
เฟซ
เอ่อ ฟาร์มสเตย์ at ปัตตานีอะค่ะ ค่ะ
โอเคขอบพระคุณนะครับขอให้กิจการรุ่งเรืองมีลูกค้าเยอะๆแต่ไม่ปวดหัวหมายความว่าลูกค้าเยอะๆแต่จัดการได้
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ